เช้านี้ทานข้าวประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ผัดเผ็ดนกเมื่อคืนแล้วก็ไข่เจียว บรอกโคลี กระเทียมกระเจี๊ยบนะครับผม <coughs> จะทานประมาณนี้ครับ แล้วก็ตามด้วย ถั่วห้าสีชงร้อนๆครับผม แล้วทานข้าวเสร็จก็กินนี่ต่อ บางคน ถามว่าดูแลสุขภาพ ดีจังเลยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้คือมาพูดเรื่องสุขภาพโดยตรงครับผม ไม่นานหรอกครับ แป๊บเดียว <coughs> ทำไมถึงดูแล เพราะว่าหนึ่งเวลาเรา เราเป็นมา มันลำบากมากครับผมลำบากมากเวลาเราเป็นแบบ เป็นอะไรก็ตามนะครับ <coughs> อย่างเช่นผมเนี่ยเป็นไขมันในเส้นเลือดสูง ถามว่า สโตรกเกิดมาจากอะไร สโตรกไม่เกี่ยวกับที่ว่าเราเป็นโรค ประจำตัวหรืออะไรอย่างเดียวนะครับ สโตรกเกิดจากนี่เลยครับไขมันไขมันในเส้นเลือดสูงเครียด ต่างๆนะทำให้เลือดสมองแตกบางคนบอกว่า เออเป็นความดันความดันสูงเป็นความสูงไม่ตามยาไม่กินยาแล้วทำให้เส้นเลือดแตก อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือนี่แหละครับไขมันในเส้นเลือดสูงแล้วเราไม่ดูแลตัวเอง เรายังกินอา อาหารที่แบบเหมือนเดิมแล้วก็ การสะสมการทุกอย่างที่เครียดที่อะไรนะครับอืม นั่นแหละมันก็เลยทำให้อ่า กลายเป็นอายุน้อยๆก็ก็เป็นได้ครับผมผมก็ที่ว่าผมพูดมาได้เนี่ยก็คือประสบการณ์แล้วก็การไปดูดูอ่าเขาเรียกดูอะไรดูคลิปดูคลิปคุณหมอที่เขาแนะนำมานะครับทาง TikTok น่ะไปดูได้เลยครับพี่น้อง เขาจะบอกรายละเอียดเราดีมาก เราเป็นเพราะอะไรยังไงใช่ไหมครับ <coughs> ความดันผมขึ้นสูงร้อยห้าสิบกับร้อยหกสิบนะ ผมกินนี่อ่ะกระเทียมอ่าผมกินกระเทียมผมกินทุกวันแล้วผมเป็นคนชอบกินกระเทียมด้วยช่วงนั้นผมจะเครียด เครียดหลายๆอย่าง <coughs> จนกระทั่งเป็นไขมันในเส้นเลือดด้วยแล้วมาเครียดแล้วก็ไปตรวจพอดีเจอไขมันในเส้นเลือดสูงปี๊ดเลยแล้วก็ความดันก็สูง เดือนสองเดือนไม่ไม่ลงเลยนะความดันผมก็เลย อ่าบรรเทาความเครียดลงแล้วก็กินกระเทียมทุกวันครับผมอืมแล้วก็แล้วก็มีนี่มาไป search ทางดูดูทาง Google มาถั่วห้าสีก็มีประโยชน์หลายๆอย่างแล้วก็กินเนี่ยกระเจี๊ยบบรอกโคลีแล้วก็ อ่า อะไรล่ะกระเทียมอืมหลายๆอย่างครับไป search ดูครับพี่น้องผู้ใดที่เป็นอ่าไขมันในเส้นเลือดสูงๆน่ะพยายามดูแลรักษาตัวของให้ดีที่สำคัญน่ะที่ผมอยากบอกพี่น้องว่าหนึ่ง ทำไม ผมถึงบอกว่า สุขภาพต้องมาก่อน เงินต้องมาก่อนเงินด้วยนะอ่าคุณมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านคุณมาอ่า คุณได้มาจากไหนคุณ อ่าได้มาจากตัวคุณเองตัวคุณเองก็คือสุขภาพของคุณนะครับ ถ้าสุขภาพคุณไม่ดีคุณไม่สามารถหาเงินได้ บางคนบอกว่า อ่าเงินสำคัญกว่าสุขภาพไม่จริงครับผม ผมยืนยันให้ตายเลยยังไงก็ไม่จริง ถ้าสุขภาพของคุณไม่ดี คุณจะไปหาเงินได้ยังไง ผมถามหน่อย ใช่ไหมครับอ่าแต่บางคนก็พูดดีว่าเออก็อ่าเงินกับสุขภาพก็ดีพร้อมๆกันดีเหมือนกันก็มันก็ใช่ครับผมมันก็ใช่ แต่ผมบอกได้เลยว่า สุขภาพมาก่อนเงิน ถ้าสุขภาพไม่ดี คุณหาเงินไม่ได้ ใช่ไหมครับ นั่นนะครับผมไม่พูดเยอะครับ แค่นี้แหละครับพี่น้องเอาตามนั้นครับผมดูแลสุขภาพคุณด้วยนะจ๊ะ